สวัสดีครับแทนไทไทดอลมิวสิกครับผมและวันนี้เราจะมาทำความรู้จักตัวแทนกันมากขึ้นครับผ่าน ยี่สิบห้า Facts about แทนนะครับผมยี่สิบคำถาม ยี่สิบห้า ข้อครับวันเดือนปีเกิดของแทนนะครับผมวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนปีนักษัตริย์กุลครับปีหมู เวลาเกิดครับผมก็บ่ายสองครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปด ส่วนน้ำหนักเนี่ยห้าสิบห้าครับผมแทนสัญชาติไทยนะครับเชื้อชาติก็คนไทยแท้เลยครับผมแต่ว่ามีเชื้อสายจีนปนมาด้วยครับกรุ๊ปเลือดของแทนนะครับผมแทนกรุ๊ปเลือด A นะครับผมส่วนนิสัยของกรุ๊ปเลือดนี้ส่วนใหญ่เห็นเป็นคนที่จริงจังแล้วก็มีระเบียบวินัยก็ถ้าอยู่กับเพื่อนปกติส่วนใหญ่หรือว่าออกมาทำงานนี้ก็สดใสอย่างนี้แหละครับผมเป็นคนยิ้มง่ายก็จะมีอีกมุมนึงที่เวลาอยู่ที่โรงเรียนหลายๆคนชอบบอกว่าแทนทำหน้าหยิ่งซึ่งจริงๆไม่ได้ดึงนะฮะมันตึงเองนะครับผมสำหรับย้อมสีเนี่ยจริงๆเกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งจะย้อมแค่ครั้งเดียวนะครับผมเมื่อปีที่แล้วเมษายนปีที่แล้วเลยครับผมช่วงสงกรานต์สีก็สีทองนะครับผมสีทองมีสีที่อยากจะย้อมแบบจี๊ดๆเลยไหมจริงๆอยากย้อมชมพูเลยครับผม แทนมีอยู่สามประเภทนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงก็จะมีปลาเป็นปลาทองปลาหางนกยูงแล้วก็มีนกนะครับผมปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สองตัวนะครับผมชื่อถังทองตัวหนึ่งเป็นสีเขียวนะครับผมพันธุ์กินชีกกับเลอเบิร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อไวไวมาม่าไวไวตัวสีฟ้าแล้วก็มีแมวนะครับตัวใหม่ล่าสุดของแทนนะครับผมเปอร์เซียชื่อถ้วยฟูนะครับผมตัวแทนเนี่ยชอบชอบตาแล้วก็ชอบปากตัวเองแต่ว่าส่วนใหญ่จะชอบตาครับผมเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเวลาแทนยิ้มแล้วตาชอบหายไปเลยแล้วมันมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้คงจะเป็นผ้าห่มแหละครับผมแทนไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวเป็นคนที่ขาดผ้าห่มไม่ได้นะต่อให้ร้อนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คลุมผ้าห่มหมดแต่ว่าเราก็นอนกอดผ้าห่มอยู่ดีนะครับผมอันนี้เป็นของของรักของแทนเลยผ้าห่มถามว่ามีอะไรที่เป็นความลับที่ไม่เคยบอกใครไหมก็ไม่ได้มีครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ก็จะรู้กันหมดถ้าวีรกรรมแสบๆเลยที่ทำให้ได้แผลมาไปเล่นวิ่งไล่จับกับเพื่อนอยู่ท้ายโรงเรียนเป็นโรงเก็บของอ่ะพวกเหล็กที่แบบอันตรายที่เขาไม่ควรให้เด็กเข้าไปเล่นพวกแทนแสบวิ่งไปเล่นด้วยนะครับได้เย็บไปห้าเข็มครับวันนั้นหัวแตกกลางหน้าผากตอนนั้นโดนเรียกว่าเทพสามตามีอีกตาหนึ่งที่ยังไม่เปิดนะฮะอยู่กลางหน้าผากเลย <laughs> จริงๆแทนเล่นทุกกีฬานะครับแต่ว่าก็จะมีสองอย่างที่เล่นบ่อยๆก็คือบอลฟุตบอลนะครับผมแล้วก็บาสเกตบอลนะครับสองอย่างนี้ครับชอบมากผมแทนเป็นคนชอบกินอยู่แล้วส่วนใหญ่จะกินของหวานแทนชอบพวก white chocolate หรือไม่ก็เป็นขนมเค้กนะครับเค้กบลูเบอร์รี่แทนชอบเค้กบลูเบอร์รี่มากหลายอย่างครับผมก็จะมีเล่นดนตรีอ่ามีเกมนะครับผมเล่นเกมนี่บ่อยๆสุดเลยนะครับผมเพราะว่าชอบเล่นเกมมากนะครับเล่นเล่นแล้วก็จะเจอเพื่อนนะครับผมก็จะไม่เหงาแล้วตีเนี่ยเล่นตั้งแต่มาฝึกเล่นแบบจริงๆจังๆได้กีตาร์ตัวแรกมาเลยตอนเจ็ดขวบครับผมช่วงปหนึ่งประมาณนั้นครับแหมทุกคนรู้นะฮะกีตาร์ครับผมกีตาร์ชอบเวลาเวลาเดินเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วเราก็จะได้กลิ่นแอลกอฮอล์ของโรงพยาบาลครับผม <laughs> แทนเป็นคนที่ชอบดมกลิ่นแอลกอฮอล์ในโรงพยาบาลมากครับผมเพราะว่าได้กลิ่นแล้วมันรู้สึกสะอาด <laughs> หนึ่งอย่างแบบขี้โกงไปเลยก็ถุงยางชีพอะครับนับนับเป็นอย่างหนึ่งไหม <laughs> น่าจะพกถุงยางชีพไปครับเพราะในนั้นมันก็น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างให้เราเอาตัวรอดบนเกาะได้แล้วถ้ามองตามความจริงแทนเป็นคนขี้เล่นมากกว่าขี้เหงานะครับผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่นะครับผมนานๆทีเหงาจริงๆแทบจะไม่เคยเหงาเลยนะเพราะว่าเพื่อนเยอะมากชอบอยู่กับเพื่อนแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเหงา เกมครับผมเล่นเกมแต่ว่าแทนมีแมวมีนกนะแทนไม่เล่นกับนกแทนก็จะเล่นกับแมวนะครับผมคือเล่นเกมก็ไม่ช่วยนะครับผมต้องต้องอยู่กับสัตว์หรือว่าแบบ รดน้ำต้นไม้อะไรอย่างนี้ครับผมเป็นคนรักธรรมชาติฮะแทนน่าจะชอบออกไปข้างนอกมากกว่าครับผมที่บ้านมันไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่นะครับผมนอกจากเล่นกับแมวแล้วก็เล่นเกมแล้วก็เล่นดนตรีแต่ว่าออกไปข้างนอกมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างให้ทำสนุกดีครับอิงตามเพื่อนหลายๆคนของแทนแล้วกันนะครับผมคงจะนัดกันไปปาร์ตี้นะครับผมเพราะว่าไม่มีแฟนกันนะครับไม่ก็เปิดวงเล่นดนตรีมีบ้างนะครับบางปีที่ไปแบบเล่นเปิดหมวกกันอยู่โรงอาหารนะครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรทำละเห็นเห็นแต่คนเอาดอกไม้มาให้กันนะครับ โหเต็มสิบแทนน่าจะสัก หนึ่ง <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยขี้เหงาเท่าไหร่นะครับผม มาขนาดนี้แล้วนะครับผมสามหนุ่มอีสานบอยเลยครับผมพี่เน็กนฤพลพี่เต๋าภูศิลป์แล้วก็พี่ลำเพลินวงศกรนะครับผมโดยเฉพาะพี่ลำเพลินวงศกรเนี่ยเป็นไอดอลโนหนึ่งเลยนะครับผมในหลายด้านนะครับตั้งแต่เรื่องการร้องเพลงยันการเล่นดนตรีเลยครับ คำว่าตัวตึงจริงๆเห็นคนคนเขาพูดกันก็จะเป็น feel feel คนนี้แบบเก่งนะคนนี้เทพนะเล่นเกมด้วยอ่ะแล้วเราเจอเขาอะไรอย่างนี้แล้วจะบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่ตัวตึงนะไอ้นี่คนตึงนะเนี่ยไอ้นี่แสดงว่าคนนี้เก่งมากนะครับผมคำว่าตัวตึงคนเหงาน่าจะเป็นคนที่เหงาบ่อยๆมั้งครับผมเหงามากๆอะไรอย่างเงี้ยขี้เหงาอยู่คนเดียวไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับแม่มาขนาดนี้แล้วนะครับผมนี่เสื้อใส่อยู่นะครับผมตัวตึงคนเหงาสิครับ อยากมีคนให้เห็นยามแชทตื้อดึงตื้อดึงเข้าไลน์ลบความเหงาออกไป ด้วยความหัก ครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับเพลงตัวตึงคนเหงานะครับผมได้ที่ช่อง YouTube ThaidolMusic เลยนะฮะบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยได้พี่ออโรราหรือว่าพี่เต้าหู้นะครับผมมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ด้วยนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าน่ารักขนาดไหนนะครับผมก็สามารถเข้าไปดู เอ็ม วี ได้เลยนะครับที่ช่อง YouTube ThaidolMusic นะครับผมฝากติดตามด้วยนะสำหรับเพลงตัวตึงคนเหงาครับผม